พี่บูมทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้ยน้ำท่วมว่ายน้ำมาเนี่ยเห็นไหมเขาบอกตัวเองอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้เห็นไหมน้ำท่วมไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยตัวเองจะไปเดินลุยน้ำทำไมน้ำท่วมจะถึงคอแล้วเนี่ย
พี่บูมเอาเอฟเฟกต์ออกเถอะ ช่วงนี้เห็นหลายพื้นที่น้ำท่วมต้องขับลุยน้ำกัน เรามาดูเทคนิคขับรถลุยน้ำท่วมยังไง ให้รถเสียหายน้อยที่สุดกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกปิดแอร์พัดลมแอร์รถส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้ค่ะ หากน้ำท่วมเสมอใบพัดลมอาจกระเด็นไปโดนระบบไฟฟ้าอื่นๆแล้วช็อตได้ค่ะ ข้อสองเข้าเกียร์ต่ำเดินเครื่องแล้วรักษารอบเครื่องไว้ตลอดเวลาทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้เครื่องดับระหว่างลุยน้ำค่ะ ไม่งั้นอาจจะต้องเข็นแบบที่พี่บูมทำอยู่เนี่ย เวลาขับรถลุยน้ำท่วมอย่าเพิ่งรีบซิ่งหนีน้ำนะคะ ข้อสามให้ลดความเร็วลงค่ะ เพราะว่าน้ำอาจจะตีเข้าห้องเครื่องได้ ข้อสี่เวลาขับรถลุยน้ำท่วมให้เว้นระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะคะ เพราะเวลาที่เบรกเปียกน้ำเนี่ยอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลง ข้อสุดท้ายผ่านน้ำท่วมมาได้แล้วให้ย้ำเบรกเพื่อไล่น้ำค่ะ ที่สำคัญอย่าดับเครื่องในทันทีนะคะ ให้ความร้อนและการทำงานของเครื่องยนต์ขับไล่ความชื้นออกก่อนค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเป็นวิธีลดความเสียหายค่ะ แต่ทางที่ดีอย่าขับรถลุยน้ำท่วมเลยจะดีที่สุดค่ะ เพราะนี่รถค่ะ ไม่ใช่เรือ แล้วนั่นพี่บูมทำอะไรอ่ะ
ใช้จักระวิชาเดินบนน้ำอยู่
พี่บูมแต่นั่นอะน้ำจะท่วมถึงคอแล้วนะ
ไม่เป็นไรโชคดีมีไม้ไผ่ไว้แล้ว
ชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า